แล้วก็มีเสียงกรีดร้องอันโหยหวนดังขึ้นมาจากฝั่งลำธาร ทุกคนต่างลุกพรวดพราดด้วยความตกใจ คุณอัครพล ซึ่งเป็นคนแรกที่วิ่งไปถึงที่เกิดเหตุ ถึงกับทรุดลงกับพื้นด้วยอาการตัวสั่นเทา ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้ทุกคนถึงกับผงะ คุณภาคภูมิ นักเขียนหนุ่มอิสระ นอนจมกองเลือดอยู่ริมลำธาร ร่างกายของเขาไร้ซึ่งการเคลื่อนไหว มีรอยแผลถูกแทงอย่างรุนแรง เข้าที่หน้าอกด้านซ้าย เลือดสีแดงฉานไหลย้อมพื้นดินให้กลายเป็นสีดำทะมึน คุณหมอวิภารีรีบปรี่เข้าไปตรวจดูชีพจรของสามี แต่เพียงแค่สัมผัส เธอก็ทรุดลงกับพื้น ปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก
ไม่จริง ภาคภูมิ ไม่จริง
เธอร้องไห้ปานจะขาดใจ ความโกลาหลและความหวาดกลัวเข้าปกคลุมแคมป์พักแรม เสียงร้องไห้ เสียงสับสน และเสียงหอบหายใจด้วยความตื่นตระหนกดังระงมไปทั่ว ความมืดมิดของป่าในยามค่ำคืน ดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอัครพล ซึ่งรวบรวมสติได้เป็นคนแรก รีบวิ่งไปใช้โทรศัพท์ดาวเทียมที่เตรียมมาสำหรับเหตุฉุกเฉิน เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานและตำรวจท้องถิ่น ราวตี 1ของคืนเดียวกัน เจ้าหน้าที่อุทยานและตำรวจท้องถิ่นก็ได้เดินทางมาถึง พวกเขาใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ในการเดินทางผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวและมืดมิด ร้อยตำรวจตรีศักดา นายตำรวจท้องถิ่นผู้รับผิดชอบคดี มีท่าทางตื่นตระหนกพอๆกับคณะนักท่องเที่ยว เขาเป็นตำรวจชนบทที่คุ้นเคยกับคดีลักเล็กขโมยน้อย ไม่เคยเผชิญหน้ากับเหตุฆาตกรรมที่ซับซ้อนเช่นนี้มาก่อน เขาทำการสอบปากคำเบื้องต้น ทุกคนต่างให้การอย่างสับสนวุ่นวาย ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ ไม่มีใครได้ยินเสียงต่อสู้ ทุกคนอยู่รอบกองไฟ และคุณภาคภูมิบอกว่าจะไปเดินเล่นริมลำธารเพื่อสูดอากาศก่อนจะกลับมานอน ตำรวจค้นหาอาวุธสังหารแต่ก็ไม่พบ หลักฐานมีเพียงรอยเท้าเปื้อนโคลนที่ริมลำธารซึ่งมีหลายขนาดปะปนกันไป ยากที่จะระบุว่าเป็นของใคร เนื่องจากทุกคนต่างก็เดินไปมาริมลำธารอยู่แล้ว การสืบสวนดำเนินไปอย่างติดขัด ร้อยตำรวจตรีศักดารู้ดีว่า คดีนี้เกินกำลังของเขาไปมาก 26 พฤศจิกายน 2568 14 นาฬิกา 2 วันหลังจากเกิดเหตุ ผมได้รับโทรศัพท์จากสารวัตรพิชิต สหายเก่าของผม
คุณนักสืบสมชาย มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่เขาใหญ่ คณะนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งถูกปิดตายอยู่กลางป่า ทางตำรวจท้องถิ่นไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เนื่องจากขาดประสบการณ์ และสถานที่เกิดเหตุก็ห่างไกลความเจริญ
ผมรับทราบแล้วสารวัตร ส่งรายละเอียดมาให้ผม ผมจะเดินทางไปที่นั่นทันที ผมวางสายโทรศัพท์ หยิบไปป์ขึ้นมาจุดช้าๆ ควันสีเทาลอยอ้อยอิ่งขึ้นไปในอากาศ